สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ ก็เป็นเดือนใหม่นะคะ เราก็มาดูดวงเป็นแนวทางกันอย่างมีสติกันเลยดีกว่านะคะะก่อนอื่นอาจารย์จะบอกทุกๆคลิปเลยนะคะ ว่าอาจารย์ทำนายโดยภาพรวมคือ general reading คือทำนายกว้างมากค่ะ ฉะนั้นคนที่มาดูอาจารย์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางพอเพราะว่าไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านอยู่แล้ว แต่ขอให้คุณดูไปเป็น guideline นะคะ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับหลาย ๆ ท่านนะคะ เป็นกำลังใจ มีพลังงานด้านดี ๆ ให้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็อาจจะได้ข้อคิดเล็ก ๆ น้อย ๆ กลับไปนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะ ดวงชะตาของแต่ละคนมันอยู่ที่การกระทำความคิดแล้วก็สติของตัวเรา ไม่ใช่คำพูดหรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จงดูอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณเป็นอย่างสูงด้วยเช่นเดียวกันค่ะอ่ะก็สำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone นะคะ ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะะมีทั้งแบบเห็นหน้าแล้วก็ไม่เห็นหน้านะคะะจะมี เค เอฟ เอส Extra ก็คือเห็นหน้าแต่เป็น Pick a Card เหมือนกัน ทุกๆอย่างเป็น timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ อาจารย์จะแปะ playlist เอาไว้ใต้ description นะคะ สามารถไปคลิกดูกันได้หรือใครที่อยากดูเป็นดวงครึ่งปีหลังแบบดวงคนทั้ง เจ็ด วัน อาจารย์ก็แปะไว้ด้านล่างด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คลิปอื่นๆสามารถติดตามกด subscribe ในช่องได้นะคะ เพื่อให้ไม่การเสียเวลานะคะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามาดูดวงเป็นแนวทางกันเลยดีกว่านะคะทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ เรามาเริ่มดูเป็นแนวทางกันนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เรามาดูเลย Perseverance Inner Knowing The Hangman, Six of Cups, Nine of Swords, Queen of Swords, The Magician, Three of Swords, Eight of Swords, Four of Cups, Queen of Cups, Six of Pentacles Five of Pentacles and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น King of Swords พลังงานโดยภาพรวมสิ่งที่อาจารย์เห็นคืออันดับแรกเลยนะคะ อาจารย์มองว่าถ้าบางท่านนะคะกำลังดีลผลประโยชน์อะไรกับใครก็ตามแต่นะคะ มีโอกาสที่ผลประโยชน์นั้นจะตกเป็นของเราค่อนข้างสูงนะคะ คือมันเหมือนกับว่า ถ้าเรามีความพยายามมีความอดทนนะคะ รอคอยในความสำเร็จนะคะ คืออย่าแค่รอคอย ถ้าเราลงมือทำมาโดยตลอดอาจารย์เชื่อว่าความสำเร็จผลประโยชน์จะตกเป็นของตัวคุณนะคะ มันมาจากความสามารถ มาจากความพยายาม มาจากความมานะบากบั่นที่เราไม่ลดละความพยายามนั่นเอง ฉะนั้นอาจารย์ถือว่าพลังงานขึ้นไปในทิศทางที่ค่อนข้างโอเคมากๆนะคะะพลังงานของคุณเนี่ย อีกอีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นก็คือ ถ้าใครที่เป็นคนที่หมั่นนั่งสมาธิเป็นประจำ หรือมีสติอยู่กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา หรือเป็นคนที่ให้พลังงานด้านดีๆให้แก่ผู้อื่นนะคะ คือมันเหมือนกับว่ายิ่งให้เรายิ่งได้อะค่ะ มันขึ้นค่อนข้างชัดเจนในเรื่องกรณีนี้นะคะ หรือว่าใครที่เป็นคนที่อาจจะ อย่างที่บอกคือหมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆ บุญหนุนนำคุณเยอะมาก บุญหนุนนำคุณมากๆ มันเรียกว่ามันเหมือนมีอะไรที่ ถ้ามันมีอะไรที่มันไม่ดีเข้ามา มันทำอะไรคุณไม่ได้อะค่ะ เหมือนประหนึ่งว่าเปรียบเปรยให้ฟังนะคะ ว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ มันเป็นกรณีที่ว่าถ้ามีอุปสรรคมีปัญหาใดๆ ก็มักที่จะเหมือนกับว่ามีความดีเป็นเกราะแก้วกำแพงให้กับตัวเราป้องกันสิ่งที่มันไม่ดีที่จะเข้ามา หรือเราจะหาทางหนีที่ไล่กับปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาได้ก็คือแก้ไขได้นั่นเอง หรือว่ามันอาจจะมีอะไรประหนึ่งว่ามีเซนส์ต่างๆนะคะ ในแบบเป็นคำเตือนให้กับเรา คือในชาวราศีพิจิกคุณเซนส์จะค่อนข้างแรงนะคะ แต่อย่างงมงายจนเกินไป คำว่าเซนส์เนี่ยมันแปลว่าเซนส์ในการดำเนินชีวิต เรา เอ๊ะ เราจะไปทิศทางไหน เราจะ มีเหตุผลนะคะ หรือว่าคิดได้ไวกว่าคนอื่นเขา หรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์ หรือว่า มีเซนส์มากขึ้นว่า เอ๊ะ ฉันควรจะทำอย่างนี้ หรือไม่ควรทำแบบนี้ ควรจะไปทางทิศทางนี้ คนนี้ควรคุยด้วย คนนี้ควรถอยห่างๆ อย่างเงี้ย มันจะเป็นอารมณ์ที่ว่าเราจะรู้ใครมาดีมาไม่ดี หรือว่าจะเห็นธาตุแท้ของคนมากยิ่งขึ้น หรือว่าจะเห็นสิ่งต่างๆที่เหมือนแบบมันกว้างมากยิ่งขึ้น หรือเป็นอีกมุมมองนึงว่าคุณจะเติบโตไปอีกขั้นหนึ่ง หรือว่าคุณเองอาจจะเพิ่งผ่านประสบการณ์ผ่านบททดสอบมา แล้วตอนนี้สิ่งต่างๆดีๆมันกำลังจะเข้ามาหาตัวคุณ หรือว่าไอ้คุณผ่านบททดสอบและตอนนี้เกิดความราบรื่นราบเรียบมากยิ่งขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ บางท่านอาจจะมีคนที่คุณเคยรู้จักเดิมๆเก่าๆกลับมา support กัน หรืออาจจะแปลได้เหมือนกันว่ามีงานเดิมมาชักชวนคุณไปทำงานอีกรอบนึงอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับว่ามีงานแนวๆลักษณะเดิมที่เราจะต้องกลับมาทำหรือต้องไปรื้อเพื่อมาทำอีกรอบนึงกลับมาทำใหม่อีกรอบนึงหรือบางท่านอาจจะแปลว่าเคยละทิ้งสายงานนี้คุณอาจจะต้องกลับไปทำอีกรอบนึงแล้วมันเป็นผลดีสำหรับตัวคุณซะด้วยนะคะหนึ่งอาจจะแปลว่าคุณมีประสบการณ์อยู่ส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งมันเหมือนกับว่าเกิดความท้าทายนะคะมีความ challenge เกิดขึ้นสำหรับตัวคุณถือว่าพลังงานขึ้นดีค่ะ นะคะ อีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นบางท่านอาจจะแปลว่าจะจบจากสิ่งเดิมที่มันไม่ใช่แล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ แล้วก็เหมือนมีอะไรดีๆเกิดขึ้น แต่แค่ว่าคุณเองอาจจะต้องบุกต้องลุยต้องต้องต่อสู้นิดหนึ่งนะคะ ถึงจะทำสำเร็จนะคะ พลังงานมันขึ้นคำว่าคุณมีสติปัญญาที่ดี หรือมีความคิดที่ดีนะคะ มันเลยทำให้เห็นว่าเอ่อไม่ว่าอะไรที่จะเข้ามามันเหมือนสามารถที่จะผ่านลุล่วงไปได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อาจารย์มองว่าเป็นพลังงานที่ที่ที่ค่อนข้างงดงามและดีมากๆนะคะ แต่ส่วนอีกส่วนอื่นๆนะคะ มันอาจจะมีบ้างที่แบบบางทีเราอาจจะเกิดอาการเครียด รู้สึกว่า โดนคาดหวังสูง หรือเราเองคาดหวังกับตัวเองสูง สิ่งที่อาจารย์บอกได้นะคะ คือเป็นกำลังใจให้คุณ และขอให้คุณทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ว่าผลจะออกมาดีไม่ดี แต่ถ้าเราทำเต็มที่แล้ว อย่าโทษตัวเอง ผลจะออกมาดี หรือไม่ก็ตามแต่อย่าโทษตัวเอง อย่าหลงระเริงกับมัน เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าเราถือว่าเราทำเต็มที่แล้วนะคะ ฉะนั้นขอให้คุณสู้ๆ อาจารย์ขอส่งกำลังใจให้คุณ แล้วก็มันมีพลังงานดีๆเข้ามาอยู่แล้ว ฉะนั้นอย่าไปเอาอะไรมาบล็อก มันเป็นดวงเปิดฟ้าเปิดนะคะ ฉะนั้นก็ขอให้มันเปิดรับสิ่งที่ดีเข้ามานั่นเองนะคะะเดี๋ยวตอนนี้เรามาเริ่มดูเจาะลึกกันเลยดีกว่าในเรื่องการงานนะคะของคุณ Nine of Wands งานน่าจะเยอะนะช่วงเนี้ย The Lovers นะคะ The Hermit The Sun Six of Swords Three of Wands คือช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าการงานของคุณค่อนข้างวิ่งเข้าชนเยอะมากๆ มีเรื่องที่อาจจะแปลว่าต้องใช้ความคิดต้องใช้สมองเยอะ อ่า หรือใช้ต้องใช้สติปัญญาเยอะว่างั้นเถอะอาจจะมีเรื่องปวดหัวบ้างเล็กน้อย แต่อาจารย์ก็มองว่าการงานทุกคนมันต้องเจอสิ่งที่ท้าทายในแต่ละวันอยู่แล้ว มันแตกต่างกัน ฉะนั้นอย่าไปกลัว คุณแก้ไขได้เพราะว่าพลังงานไม่ได้ขึ้นไม่ดีเลย ขึ้นดีมากๆนะคะ แต่แค่ว่าคุณต้องเตรียมรับว่าเออแต่ละวันเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องท้าทายเข้ามาเท่านั้นเองนะคะ คุณเป็นที่รักเป็นที่เมตตามากๆนะคะ มันเหมือนกับว่าเออมีคนค่อนข้างให้ความสนใจคุณในเรื่องการทำงาน หรือศักยภาพหรือความสามารถของเรา แล้วก็รวมถึงคุณจะมีการศึกษาเนื้องานเพิ่มขึ้น เหมือนเปิดโลกทัศน์มากขึ้นในเรื่องการทำงาน บางท่านอาจจะแปลว่าได้ตำแหน่งสูงขึ้น แล้วอาจจะต้องรับผิดชอบหน้าที่การงานที่แบบสำคัญมากยิ่งขึ้น หรือได้รับการมอบหมายงานที่สำคัญมากยิ่งขึ้น ในกรณีบางท่านที่อาจจะอยู่ตำแหน่งเดิมก็ตามแต่มันเหมือนกับว่าคุณเองอาจจะได้รับความไว้วางใจจากจากกับผู้ใหญ่อะไรก็ว่ากันไป นะคะ บางท่านอาจจะทำกิจการอยู่ก็มีการขยายกิจการ มีการปรับปรุงแก้ไขทำให้แบบคุณภาพของกิจการของคุณนะคะ หรือบริษัทของคุณดีขึ้นนะคะ พลังงานของบางท่านเป็นดวงชีพจรลงเท้า ช่วงนี้จะค่อนข้างดีนะคะ เหมือนเดินทางเราได้ดี หรือมันแปลว่ามีการก้าวหน้า มีการก้าวกระโดด ในกรณีบางท่านนะคะ จะออกจากงานไปทำอย่างอื่น ก็คือสามารถนะคะ แต่ถ้า อ่ะที่ใหม่รับเราแล้วก็คือโอเคเราออกจากที่เดิมได้หรือว่าเรามีงานอื่นรองรับแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วถึงค่อยออกนะคะเพราะว่าพลังงานยังขึ้นคำว่ามีโอกาสที่คุณจะออกจากที่เดิมไปทำอย่างอื่น อ่ามันมีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันเหมือนการเดินทางการออกไปสู้รบการออกไปทำอะไรเป็นของตัวเองหรือว่าออกไปเผชิญเผชิญโลกกว้างหรือว่าออกไปทำอะไรใหม่ๆหรือว่าความท้าทายใหม่ๆนะคะมันจะเป็นอารมณ์นี้หรือบางท่านช่วงนี้อาจจะแปลว่าลงเรียนคอร์สต่างๆเหมือนประหนึ่งว่ามินิ เอ็ม บี เอ ค่อนข้างเยอะนะคะถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะเพราะว่าจริงๆการงานของคุณนะเอาจริงพลังงานขึ้น The Sun นะคะแล้วก็พลังงานขึ้นการก้าวกระโดดอยู่แล้วแล้วพลังงานขึ้นคำว่าสิ่งที่มันไม่ดีใครที่มันไม่ดีนะคะคุณจะเห็นได้ชัดแจ่มแจ้งมากยิ่งขึ้น คนที่มันไม่ดีมันจะออกไปหรืออะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมกับเราและนะตอนนี้คุณจะอัปเดตเวอร์ชันของตัวเองแล้วประหนึ่งอัปเดตมือถือตลอดเวลาเหมือนคุณกำลังที่จะ ตอนอ่างานนี้อาจจะตอนแรกมันเหมาะสำหรับคุณแต่ตอนนี้มันไม่เหมาะแล้วเพราะว่าคุณรู้หมดทุกอย่างแล้วตอนนี้คุณอาจจะมีเนื้องานใหม่ที่มันคุณต้องเรียนรู้มากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะอ่ะถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะพลังงานขึ้นดีมากในเรื่องการงานฉะนั้นก็ขอให้คุณอย่าละทิ้งความพยายามทำมันต่อไปรักษามาตรฐานต่อไปนะคะสำหรับเรื่องการเรียนล่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ การเรียนรู้สึกว่าขี้เกียจนะบางทีเดี๋ยวรู้สึกว่าขี้เกียจเดี๋ยวรู้สึกขยันอ่าเขาเรียกว่าอารมณ์หลากหลายเหลือเกินนะคะแต่พลังงานเขาก็ขึ้นเตือนว่าให้ขยันให้มากกว่านี้แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะแต่บางท่านเนี่ยอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าช่วงนี้อาจจะห่วงเล่นเยอะนะคะหรือว่ามีบางคนอาจจะเล่นโซเชียลเยอะเกินไปบางทีอันนี้คือคือคือเป็นคำเตือนเฉยๆนะแต่ถ้าเรารู้รู้ limit ตัวเองก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าถ้าอยากให้การเรียนของคุณหรือทำหน้าที่ของคุณในเรื่องการเรียนให้ดีขยันให้มากกว่านี้แบ่งเวลาให้ชัดเจนมากกว่านี้ไอ้เล่นน่ะเล่นได้นะคะแต่แค่ว่าก็ต้องแบ่งเวลาไปอ่านหนังสือหรือทำการบ้านอะไรต่างๆด้วยละกันอันนี้เป็นแค่คำเตือนที่เหลืออยู่ที่สิทธิ์ของคุณคุณจะทำอะไรก็เป็นเรื่องของคุณอาจารย์มีหน้าที่การอ่านไพ่เฉยๆแล้วก็พลังงานมันก็ขึ้นคำว่าบางทีมันแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ่ะ <laughs> เดี๋ยวรู้สึกขยันเดี๋ยวรู้สึกขี้เกียจมันก็เลยปะปนไปหมดเลยในเรื่องอารมณ์ฉะนั้นอย่าใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตอย่าใช้อารมณ์ในการเอ่อเอามาปะปนในชีวิตประจำวันของเราเยอะจนเกินไป สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือถ้ามีสติอะค่ะอาจารย์เชื่อว่าการเรียนของคุณผ่านฉลุยแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยนะไม่ใช่แค่เรื่องการเรียนแต่พอดีว่าตอนนี้ดูเรื่องการเรียนอยู่เท่านั้นเองนะคะฉะนั้นพยายามให้มากกว่านี้เท่านั้นเองมีโอกาสทำสำเร็จเพราะว่าจริงๆอะพอใบสรุปเนี่ยมันขึ้นความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะบางท่านถ้าจะไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือเรียนเพิ่มเติมทำได้นะคะถ้าทุกอย่างพร้อมจะไปต่างประเทศก็คือไปได้เลยนะคะจะไป หรือแม้กระทั่งไปทำงานต่อต่างประเทศก็ยังได้นะคะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็ได้ดีนะคะะก็วางแผนดีๆแล้วกันมีการเหมือนวางแผนก็ได้สำหรับบางท่านนะคะแต่ถ้าท่านใดที่ยังอยู่ที่เดิมอ่ะอาจจะแค่อยากเรียนเสริมเรียนเพิ่มมินิ เอ็ม บี เอ มินิ เอ็ม บี เอ เล็กๆอ่าหรือว่าอยากจะศึกษาเล่าเรียนอะไรบางอย่างรู้แนวข้อสอบเพิ่มเติมทำได้เลยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาดีสำหรับคุณแล้วเป็นช่วงเวลาเหมาะมากๆนะคะสำหรับเรื่องการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ Temperance ขึ้นมา Three of Cups ขึ้นมา Seven of Pentacles ขึ้นมา The Death ขึ้นมา The Wheel of Fortune การเงินของคุณค่อนข้างดีมากๆนะคะ บางท่านอาจจะแปลว่า ทำงานนึงแล้วกำลังรอคอยเงินอยู่ แต่มีโอกาสที่จะได้เงินตรงนั้นมาอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าการเงินที่มีโอกาสที่จะได้มันมาแบบอย่างง่ายดายอะค่ะ แต่มันอาจจะมีการรอคอยอยู่นะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะโดดเด่นในเรื่องพวกอสังหา บางท่านอาจจะเป็นนายหน้าขายที่อะไรต่างๆ ช่วงนี้ก็คือเงินเข้าสะพัดนะคะ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยเอ่อเป็นครูบาอาจารย์ก็ดีนะคะ ก็เด่น หรือว่าอาชีพที่เป็นบริษัทข้ามชาติหรือต่างประเทศ หรือว่าสื่อสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลช่วงนี้เงินเข้ามาสะพัดมากๆ บางท่านอาจจะแปลได้เหมือนกันว่ามีเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางอ่าแล้วก็บางท่านอาจจะแปลว่าได้มรดกตกทอดจริงๆนะคะ หรือว่าได้ของขวัญมีค่าของขวัญมีค่าที่ว่ามีคนให้กับเรามา เป็นคนรักหรือคนในครอบครัวให้มานะคะ ฉะนั้นก็เก็บของมีค่าตรงนั้นเอาไว้ดีๆแล้วกัน ช่วงนี้บอกว่าใช้เงินเก่งแต่หาเงินเก่งมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเงินมันเข้ามาดีมากๆ แต่มันเหมือนมีมีมามีออก ฉะนั้นก็มีสติในการใช้ตังค์หรือว่าก่อนที่จะโอนออกไป โอนจากแอป หรือว่าจะควักเงินออกไปอะไรเงี้ย คิดให้มันดีๆเท่านั้นเอง อย่างตัวอาจารย์อาจารย์จะแบ่งแยกชัดเจนมากๆนะคะ แบบอ่ะส่วนหนึ่งสำหรับอนาคตอาจจะแบ่งออกมานิดนึงนะคะ ส่วนเนี้ยจะไม่ใช้เพราะว่าอนาคตอะไรก็ไม่แน่นอน วันนี้ดีวันหน้าเราไม่รู้ได้ไง ก็เก็บเอาไว้ส่วนหนึ่ง <laughs> อีกส่วนหนึ่งอ่ะสำหรับต่อยอดทางธุรกิจต่างๆอ่ามีเงินมันจะได้แบบหมุนเวียนไม่ใช่เงินอยู่นิ่งๆอะไรเงี้ย อีกส่วนหนึ่งอ่าอาจจะอ่าอย่างตัวอาจารย์อาจารย์ให้พ่อแม่ใช่ไหมคะ แล้วก็มีส่วนอีกอีกส่วนนึงอาจารย์ทำบุญนะคะ แล้วก็อีกส่วนนึงก็ใช้จ่ายประจำวันนะคะ นี่ก็คืออย่างอาจารย์จะมีแบบแบ่งส่วนประมาณชัดเจนประมาณห้าส่วนโดยประมาณคร่าวๆนะคะ แต่สำหรับตัวคุณคุณก็ไปเขียน list เอาเองอย่างอาจารย์อ่ะอาจารย์จะแบบเขียน list ทำบัญชีเลยอ่ะเพราะว่าอาจารย์เป็นคนใช้เงินเก่งนะคะ <laughs> ก็เลยจะทำแบบนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางแล้วกันแล้วแต่ way ของแต่ละคนนะคะอันนี้แนะนำเฉยๆค่ะด้วยความปรารถนาดีและเป็นห่วงนะคะเพราะว่าจริงๆเงินมันเข้าดีมากแต่อย่าให้เก็บเงินให้อยู่ด้วยส่วนหนึ่งนะคะอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยจนเกินไปแต่อีกหนึ่งส่วนบางท่านอาจจะแปลว่าหมดเงินไปกับเรื่องงานเฉลิมฉลองงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะเข้าสังคมพบปะเข้าสังคมหรือว่าอาจจะแปลว่ามีการทำให้ตัวเองดูสวยดูหล่อศัลยกรรมฉีดนู่นฉีดนี่มันก็มีโอกาสนะคะมันเหมือนกับว่าทำให้ตัวเองดูดีเพื่ออยู่ในสังคมก็เป็นได้คือเสียเงินกับเสื้อผ้าหน้าผม so whatever มันจะแบบเสียเงินไปกับตรงส่วนนี้เยอะ นะคะหรือบางท่านอาจจะแปลว่ามีงานเฉลิมฉลองในเชิงที่เป็นงานมงคลของตัวเราเอง หากอะไรก็ตามแต่ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะก็ช่วงนี้อาจจะใช้เงินไปกับตรงจุดนี้แต่ถ้าเรามองเราใช้แล้วมันเป็นสิ่งที่จำเป็นอ่ะก็โอเคเท่านั้นเองก็เป็นสิทธิ์ของเราก็มีขอให้มีเงินเหลือๆด้วยแล้วกันนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะชาวราศีพิจิก ถัดไปเรามาดูเรื่องความรักนะคะอาจารย์จะขอด้วยขออนุญาตรวบยอดนะคะอย่างเช่นคนที่อ่ะโสดแล้วก็คนสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนก็อยู่ในโหมดโสดเออโสดแล้วกันนะคะโสดโสดโสดค่ะโสด <laughs> ว่าเป็นยังไงสำหรับคนโสดนะคะอาจารย์ว่ามีคนเข้ามานะคะบอกเลยว่ามีคนให้ความสนใจคุณเยอะ อ่าแล้วก็มันอาจจะมีคนที่โอเคและไม่โอเคเข้ามาฉะนั้นดูคนดีๆนะคะแต่สุดท้ายคุณยังโสดอยู่เพราะว่ามันยังเป็นคำว่า เข้ามาแต่ยังไม่มั่นใจอาจจะเป็น friend zone มาในรูปแบบความเป็นเพื่อนก็ได้แต่มันมีเหมือนมีคนที่เจ้าชู้เข้ามาด้วยอะค่ะหรือมีคนที่เรียกว่ามีเสน่ห์แล้วกันอะถ้ามองอีกมุมนึงอาจจะมีเสน่ห์แต่ไม่เจ้าชู้ก็ได้มีเข้ามาในชีวิตของเราแต่คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนเป็นวัยกลางคนก็ได้นะคะหรือผู้ใหญ่กว่าเราหรือว่าอายุพอๆกับเรานะคะถ้าในกรณีบางท่านที่ดูอาจารย์เป็นวัยกลางคนอยู่นะคะมีโอกาสที่จะมีคนลักษณะนี้เข้ามาค่อนข้างสูงมีโอกาสเจอจากการทำงานมีโอกาสเจอจากการร่วมงานแต่ถ้าในสื่อออนไลน์น่าจะไม่ค่อยใช่นะคะมันอาจจะแปลว่าอันนั้นอะคุยขำๆได้แต่ถ้า เอ่อมีคนเข้ามาคุยจริงๆหรือว่าเราเข้าไปคุยกับเขาอะมันน่าจะเป็นคนที่เราเจอเป็นประจำหรือว่า มีเหตุจะต้องเจอกันมีเหตุจะต้องร่วมงานกันต้องเจอแบบตัวเป็นๆกันอย่างเงี้ยหรือว่ามีตัวเป็นตัวมีตัวมีตัวเอ่อมีตัวตนจริงๆอะค่ะอย่างเช่นแบบเพื่อนแนะนำให้รู้จักมันจะเป็นอารมณ์นี้ได้นะคะอ่ะก็ช่วงนี้ก็แปลว่ามีคนมาขายขนมจีบให้กับเราอยู่หรือเราไปขายขนมจีบให้กับเขานะคะมีโอกาสที่จะมีหัวใจค่อนข้างกระชุ่มกระชวยในช่วงนี้มากๆนะคะชาวราศีพิจิกสำหรับคนที่โสดและสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนบางท่านนะคะมีโอกาสที่จะได้เป็นแฟนกันสูงอยู่เหมือนกันนะคะแต่ถ้ามันไม่ใช่จริงๆคุยกันแล้วมันไม่คลิกเลยอ่ะก็แปลว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมมันจะขาดออกจากกันนะคะแต่อาจารย์ก็ยังบอกเลยนะว่าตัวคุณอะบางทีมันเหมือนเป็นรักเผื่อเลือกอยู่ยังรู้สึกว่าอยากโปรยเสน่ห์อยู่ยังหวงความโสดลึกๆอยู่ยังหวงสเปซของตัวเองอยู่หรือว่าอาจจะมีความหลังในเรื่องความรักอยู่มันก็เลยบอกว่ามันยังมีการคุยกันอยู่ไปเรื่อยๆแต่ถ้าคุณรู้สึกปลอดภัยกับคนคนนี้จริงๆอาจารย์ก็มองว่าคุณน่าจะได้เปิดหัวใจเข้ามาหรือว่าให้เขาเข้ามาในหัวใจหรือมีโอกาสได้เป็นแฟนกันแต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุยกับคนคนนี้แล้วยังไม่ปลอดภัยก็แปลว่าคุยไปเรื่อยๆอยู่ เพราะว่ามันยังเป็นพลังงานยังโสดอยู่นะจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่ายังเป็นคลุมเครือไม่ชัดเจนอยู่ นะคะแต่อย่างที่บอกแหละก็มีโอกาสที่จะชัดเจนในอนาคตได้นะคะก็ขอให้คุณโชคดีเจอคนดีๆคนไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไปนะคะสำหรับ คนที่มีคู่หรือมีแฟนหรือว่าคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะอืม อืม สำหรับคนที่มีแฟนช่วงนี้อาจจะแปลว่าถ้าจะทะเลาะกันอาจจะทะเลาะทะเลาะจากจากสถานการณ์ภายนอกอะหรือบุคคลอื่นมันทำให้คุณทั้งสองคนแบบ ทะเลาะกันนะคะอาจารย์ก็ไม่อยากเห็นใครมีปัญหาทะเลาะกันนะแต่ถ้าคุณแก้ไขกันไม่ได้ทะเลาะกันแล้วก็ไม่กลับมาให้อภัยกันมันมีโอกาสที่จะถอยห่างออกจากกันสูงมากก็ไม่อยากเห็นใครห่างออกจากกันนะคะ แต่ถ้าในกรณีบางขั้นความสัมพันธ์ของคุณมันเกินจะเยียวยาจริงๆคือมัน มันมันยื้อกันไปยื้อกันมาหลายหลายรอบอย่างเงี้ยเอ่อรอบนี้มันอาจจะแปลว่าไปแล้วไปรับเลยนะคะ ถ้ามันศีลไม่เสมอกันจริงๆนะคะก็เลยบอกว่าถ้ารักกันจริง พยายามให้อภัยกัน จับมือกันให้แน่นพอละกันนะคะแต่ถ้าบางคู่นะคะคนที่เป็นแฟนกันแล้วคบเหมือนเพื่อนเหมือนแฟนในเวลาเดียวกันเหมือนคนในครอบครัวอยู่ได้นานค่ะไม่ต้องกลัวนะคะอ่านั่นแปลว่าคุณจับมือกันแน่นพอนะ ถัดไปสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคนทั้งสองคนเนี่ยมีเรื่องไม่ค่อยเข้าใจกัน คุยมันเหมือนแบบคุยไม่รู้เรื่อง คุยไม่ลงรอยกันอยู่บ้างนะคะ แต่ค่อยๆคุยกันละกันอาจารย์มองว่าคุณทั้งสองคนยังไปกันต่อได้แหละ แต่แค่ว่า มัน มันยังมีอะไรที่มันเหมือนกับว่าสะกิดในใจกันอยู่อะมีอะไรก็จับเข่าคุยกันคุยกันต่อหน้าบ้าง นะคะ เคลียร์ใจกันบ้าง มันจะได้ไม่มีปัญหาอะไรที่มันค้างคาใจกันไปถึงวันถัดไป หรือเป็นเดือนๆเป็นสัปดาห์เป็นปีอะไรอย่างเงี้ย อย่าให้มันเกิดขึ้นนะคะ คนเราถ้ามันจะแต่งงานกันมันก็อยากให้คบกันนานๆอะนะ ตลอดทั้งชีวิตได้ยิ่งดีนะคะ แต่แค่ว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าบางทีบางครั้งคุณทั้งสองคนอาจจะต้องปิดหูปิดตาบ้าง เราอาจจะไม่ชอบบางอย่างในตัวเขา เขาอาจจะไม่ชอบบางอย่างในตัวเรา มันแปลว่าคำว่าปรับตัวปรับจูนกันอยู่เสมอ ถึงแม้บางคนจะคบมาหลายปีก็ต้องไปมีการปรับจูนกันอยู่ตลอดเวลา อ่า คนนึงยอม คนนึงแบบ อ่า คนนึง คนนึง อ่ะ อ่า เขาเรียกว่าอารมณ์ร้อนขึ้นมาอีกคนนึงต้องยอม มันต้องสลับกันอ่ะ ไม่ใช่ว่าคนใดคนนึงวีดแตกอยู่อย่างเดียวไม่ได้นะคะ เลยบอกว่าอันนี้เป็นแค่คำเตือนเฉยๆนะ เพราะว่าพลังงานของคุณบางทีบางครั้งมันเหมือนว่ามีความเหนื่อยในความสัมพันธ์อยู่บ้างนะคะ หรืออาจจะแปลว่าได้เหมือนกันว่า เอ่อ บางคนเพิ่งมีบุตรมีลูก หรือว่าตอนนี้เนี่ยเหนื่อยเหนื่อยกับตัวแสบอยู่นะคะ บุตรกับลูกของคุณอะไรเงี้ย อ่ะ ก็แปลว่าถ้าถ้าในกรณีเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบนึงเลยนะคะ ก็คือมันอาจจะต้องระวังในเรื่องแค่ความสัมพันธ์ ถ้าแบบมันไม่มีเรื่องนี้อาจจะแปลว่าบุตรลูกก็ได้ มันเหมือนอย่างใดอย่างหนึ่งอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ เพราะนี่ทำนายกว้างนะคะ ฉะนั้นดูเป็นแค่แนวทางพอ แต่สุดท้ายมันไม่ได้ขึ้นว่าถึงขั้นหย่าร้างกันค่ะ แต่แค่ว่ามันเหมือนกับว่ามีการปรับปรุงแก้ไขกัน มันต้องเกิดขึ้นนะคะ ในการปรับจูนกันเท่านั้นเองนะคะ ก็ขอให้มีความสัมพันธ์ที่ยืดยืดยาวนานไปเลยตลอดทั้งชีวิตเลยนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพอาจารย์ขอดูนิดนึงนะคะ ว่ามีอะไรจะต้องเตือน เอ่อมันเกี่ยวกับเรื่องปวดขาค่ะ บริเวณขา บริเวณขอโทษนะคะ ตรงเอ่อ บริเวณพุงเอ่อหรือว่าระบบสืบพันธุ์ของผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็ลงไปเท้าอะไรเงี้ยนะคะเอ่อแล้วก็ระวังเรื่องระบบเลือดนิดนึงนะคะ ระบบเลือดความดันคอเลสเตอรอลนะคะอ่าหรือบางทีบางครั้งนอนหลับไม่เพียงพอเกิดอาการเครียดมันก็สภาพร่างกายมันก็รวนได้นะคะ ประมาณนี้ที่อาจารย์เห็นคร่าวๆนะคะ ส่วนเรื่องการทำบุญอาจารย์จะบอกเสมอนะว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้น อ่าบางท่านอาจจะเป็นพ่อแม่ บางท่านอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรม บางท่านอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายาย อ่าหรือว่าครูบาอาจารย์ก็ตามแต่ใครก็ตามแต่ที่ดีมากๆกับเรานะคะ อาจารย์ก็มองว่าอย่าลืมกตัญญูกับพวกท่าน แล้วก็อย่าลืมบุญคุณคนแค่นั้นเลยนะคะ อาจารย์เชื่อว่าคนที่มีความกตัญญูเป็นคนที่มีความเจริญจริงๆค่ะ อันนี้คืออาจารย์พูดแบบบอกเลยนะว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แต่อาจารย์เข้าใจค่ะว่าโลกเรามันมีสองมุมมอง นะคะ มีมุม dark มีมุมสว่าง อาจารย์บอกเสมอนะคะว่าทุกๆอย่างเป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็คืออาจารย์มองว่าทุกคนก็น่าจะทราบอะไรควรทำไม่ควรทำ แล้วก็กตัญญูเท่าที่เราไหว ทำโดยที่เรารู้สึกไม่ลำบากใจไม่เดือดร้อนไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ ใจนะคะในการทำ ฉะนั้นอาจารย์เลยบอกว่าทุกคนมีเวของตัวเองค่ะ ถัดไปทำบุญนอกบ้านขอดูเพิ่มหน่อยนะคะว่าควรทำบุญกับอะไรบ้างนะคะ แนะนำนะคะทำบุญโดยการบริจาคเลือด ถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ก็ทำบุญวัดพระบาทน้ำพุ หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยยากไร้ ซื้อพวกแพมเพิร์สหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เรียกว่าสำหรับผู้ป่วย สบู่ของเครื่องใช้อะไรเงี้ยที่เป็นจำเป็นให้กับผู้ป่วยที่ตามโรงพยาบาลยากไร้ต่างๆได้เลยนะคะ หรือว่าตามชุมชนต่างๆก็ได้ทำได้หมดเลยนะคะ อย่างตัวอาจารย์อาจารย์จะทำกับครูเชาหลายๆท่านคงจะรู้จักจากอาจารย์เองนะคะ คือครูเชาเนี่ยจะเป็นคนเขาจะเรียกว่าครูเชาครูเรือจ้างข้างถนนนะคะ ท่านเป็นครูที่เรียกว่าเป็นผู้ให้จริงๆนะคะ อาจารย์ก็เป็นการเน้นเป็นการโอนตังนะคะ แล้วก็บางทีก็เอาของไปบริจาคด้วย อาจารย์ทำมาแบบอู่หลายปีมาก สี่ห้า ปีเกินแล้วนะ จริงๆเกินเกินกว่านั้นแหละ ถ้าบางท่านอยากจะทราบเลขบัญชีอาจารย์เป็นแค่สะพานบุญอาจารย์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นนะ เป็นแค่ผู้ทำบุญเหมือนกันกับคุณนั่นแหละนะคะ ถ้าคุณจะทำพิมพ์ใน YouTube เขียนว่าอาจารย์กิ่งฟ้าและครูเชา เชาก็คือชาวลิตอะค่ะอ่ะ คุณก็จะเจอ คลิปที่อาจารย์ไปถ่ายเมื่อหลายปีที่แล้ว ข้างใต้ description จะเขียนทั้งเบอร์ติดต่อของครูเชาแล้วก็เลขบัญชีของครูเชาอาจารย์ก็โอนไปที่นั่นเหมือนกัน แต่ถ้าทางที่ดีคุณอยากจะไปบริจาคเอง หรือติดต่อไปหาท่านเองอย่างเงี้ยไปหาครูเชาเอง โทรศัพท์ไปหาแกละกันนะคะะบอกว่ามาจากอาจารย์กิ่งฟ้าก็ได้ หรือไม่ต้องบอกก็ได้แล้วแต่คุณนะคะะเพราะว่าอย่างตัวอาจารย์ก็เป็นผู้ทำบุญเหมือนกับคุณฉะนั้นอาจารย์ขอเป็นสะพานบุญให้ละกันนะคะ แต่ถ้าคุณมีที่อื่นที่คุณรู้สึกอยากจะทำไปทำเลย เพราะว่าอาจารย์มองว่าการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบไม่จำเป็นต้องทำตามที่อาจารย์พูดและหนึ่งบาทก็คือบุญถ้าตัวเราเองทำด้วยเจตนาที่ดีหรือว่าถ้าเราจะทำด้วยใจสูงนะคะฉะนั้นนี่ก็อนุโมทนาบุญด้วยกับคุณทุกๆประการนะคะอ่ะประมาณนี้ที่อาจารย์เห็นหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติต่างๆอย่างเช่นปลูกต้นไม้ปลูกป่าอะไรพวกนี้จะยิ่งดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถัดไปนะคะเรื่องการสวดมนต์นั่งสมาธิการสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้ด้านล่างให้กับคุณแล้วนะคะเป็นบทเบสิกเลยถัดไปทำอ่าในการสวดมนต์อีกหนึ่งอย่างที่เป็นพระคาถาเสริมคือพระคาถาเงินล้านนะคะบางท่านอาจจะเป็นพระคาถามหาจักรพรรดิก็ได้แต่พอดีอาจารย์จะถนัดกับพระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อปานวัดบำนงโคแล้วก็หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงนะคะอาจารย์สวดเองด้วยนะคะมีหนึ่งร้อยแปดจบแล้วก็ตอนนี้อัปเดตแล้วนะคะมีเก้าจบแล้วนะคะประมาณ ห้าจุดห้าห้า นาทีเองถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าอ่ะหนึ่งร้อยแปดจบยาวไปก็เอาเก้า เก้าจบต่อวันก็ได้แต่ถ้าหนึ่งร้อยแปดจบก็ย่อมดีกว่าเท่านั้นเองนะคะหรือว่าสวดโดยไม่จำกัดจบก็อนุโมทนาบุญด้วยกับคุณการสวดพระคาถาเงินล้านไม่ควรสวดแล้วโลภนะคะอ่ะสวดยังไงให้เห็นผลอาจารย์เขียนเคล็ดลับเอาไว้หมดแล้วเขียนโดยกิ่งฟ้าเองแล้วก็พระอาจารย์ของกิ่งฟ้านะคะร่วมด้วยช่วยกันเรียบเรียงให้กับทุกท่านได้อ่านอย่างอย่างง่ายดายอย่างง่ายอย่างอย่างง่ายไม่ใช่ง่ายดายสิอย่างง่ายนะคะก็ได้ประมาณนั้นนะคะคือแบบอ่าทำอ่านทำยังไงเห็นผลอะไรประมาณนี้นะคะก็อยู่ในคลิปวิดีโอนะคะของพระคาถาเงินล้านทั้งสองอันเลยมีใต้ description เขียนเอาไว้ชัดเจนนะคะอ่ะก็ ถ้าในกรณีบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้ค่ะ เป็นการวาดรูป เป็นการวาดเขียน นะคะ เป็นการอ่านหนังสือก็ได้ บางท่านอาจจะเป็นการเล่นโยคะออกกำลังกายก็ยังได้ หางานอดิเรกที่คุณรู้สึกชอบทำนะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นคำว่าการฟังเพลงปรับสมาธิ อย่างตัวอาจารย์อาจารย์จะเน้นเป็นฟังเพลงปรับสมาธิด้วยนะคะ อ่ะอย่างเช่นในแบบบางคนอาจจะเป็นคลื่นเสียง บางคนอาจจะฟังเพลงบทสวดมนต์เพราะๆนะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าฟังเพลงเหมือนแบบเสียงธรรมชาติต่างๆ มันมีเยอะแยะหรือ เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็ว่ากันไป ใน YouTube มีทั้งไทยและเทศเยอะมากนะคะ ไปหาฟังดูได้นะคะ หรือว่าหางานอดิเรกที่รู้สึกว่าทำแล้วมีความสุข แล้วก็มีพลังงานด้านบวกในการทำนะคะ แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับตัวเรา หรืออาจจะสร้างรายได้ในอนาคตอีกหนึ่งช่องทางก็ได้นะ ก็ไปหาทำดูนะคะ เป็นเป็นสิ่งที่หาทำดูแล้วก็ฝากไว้แค่นี้ละกัน สุดท้ายนี้นะคะ อาจารย์ขอฝากข้อคิดว่ากฎแห่งกรรมอยู่เหนือกว่าทุกสิ่งจริงๆนะคะ ฉะนั้นให้คิดก่อนทำ คิดก่อน พูดหรือทำอะไรก็ตามแต่ให้ระมัดระวังด้วยละกัน ก็คือหมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆ แล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจารย์มองว่า ทำโดยที่เรารู้สึกไม่เดือดร้อนอ่ะ มันก็เป็นบุญทั้งหมดแหละ และอาจารย์เชื่อว่าใครที่ทำความดีเป็นประจำ หรือทำความชั่วน้อยที่สุดไม่มีใคร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อาจารย์เชื่อว่าความดีจะเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเรา แล้วก็จงมีสติกับทุกย่างก้าวในชีวิตนะคะ อาจารย์เชื่อว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นแน่นอนถ้าเรามีสติค่ะอ่ะ ก็ขอให้คุณและครอบครัวของคุณมีความสุขมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ